เกียรตินิยมไม่ได้การันตีความสำเร็จทั้งหมด สมัยผมเรียนได้เกียรตินิยมอันดับ1เหรียญทอง ทำงานบริษัทก็ไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตจนมาทำธุรกิจส่วนตัว เกียรตินิยมก็ไม่ได้เอามาใช้เลยครับ เมื่อผมได้พบทางที่ใช่ในวันนี้ ชีวิตผมมีอิสระมีรายได้ โดยที่ไม่ต้องมีเพดาน และเที่ยวมาแล้วมากกว่า 20 ประเทศทั่วโลก โดยใช้เวลาเพียงแค่ 4 ปี ผมทำธุรกิจเครือข่ายครับ ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ไม่ใช่อย่างที่คุณเคยทำ เปิดโอกาสให้ตัวคุณเองเถอะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ทำได้ และมีอีกหลายคนที่ทำได้เช่นเดียวกัน อย่าปฏิเสธสิ่งที่คุณยังไม่รู้จักดีพอ เพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเฝ้ารอมาทั้งชีวิต